คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม มาแล้ว มาแล้ว หวยลาวพัฒนาครับผม วันที่ 12 ครับ เดือน 8 ครับ ปี 65 ครับ สิได้ตัวใดก็มาเบิ่งครับผม ครับ เป็นจังไดครับพี่น้อง ถืกบ่ครับพี่น้องครับ 576 ครับ ข้างล่าง 25 นะครับเนาะ งวดนี้ก็บ่เข้าอีกแล้วครับพี่น้องครับ ให้ 77 ออก 76 ครับพี่น้องครับ ครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องครับ มันก็มีไปฮู้นะครับพี่น้องครับ หวยสิออกตัวใดครับ ก็ทุกอย่างก็เฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะ พยายามเต็มที่นะครับผม วันนี้ครับ จะได้ตัวใดครับพี่น้องครับ ครับ สมุดปากกาครับ มาจดครับผม แล้วก็แคปหน้าจอไว้ครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งข้างล่างนำนะครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็มาเบิ่งครับ ตัวใหม่นะครับเนาะ เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ครับผม ว่าสิได้ตัวใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับ กลับมาเบิ่งครับ ชุดสี่โตนะครับเนาะ สี่โต โตสิบ ชุดสี่โตครับผม งวดวันที่ 12 เดือน 8 นะครับ ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้ดังต่อไปนี้นะครับ 0313 0314 0323 0324 ครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 12 ครับ เดือน 8 ปี 65 ครับ ชุดสี่โตครับ ก็มี 0313 0314 0323 0324 ครับ ก็มักตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ บ่มักก็ผ่านครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม ครับ กลับมาเบิ่งชุดสามโตนะครับเนาะ ชุดสามตัวบนครับ งวดวันที่ 12 เดือน 8 ปี 65 ครับ มีทั้งหมดมีอยู่สี่ชุดด้วยกันครับผม ก็มี 313 314 323 324 ครับ 313 314 323 324 ครับผม ก็มีอยู่สี่ชุดด้วยครับเนาะ สามตัวบนนะครับเนาะ งวดวันที่ 12 เดือน 8 ปี 65 ครับผม มักกะแคปไว้ครับผม บ่มักกะผ่านครับ ครับมาเบิ่งชุด 3 ตัวบนครับ ได้ 2 ตัวบนครับพี่น้องครับ ชุด 2 ตัวบนหัววันที่ 12 เดือน 8 ปี 65 ครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับ 13 14 23 24 ครับ เน้น 13 24 ครับ เน้น 13 24 ครับ วิ่งรูดครับ บนครับ 1 กับ 2 ครับ วิ่งรูดบนครับ 1 กับ 2 ครับผม กะมักกะแคปไว้ครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านได้ครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086-655-7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ครับมาเบิ่งชุด 2 ตัวล่างนะครับพี่น้องครับ ชุด 2 ตัวล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ วันที่ 12 เดือน 8 ปี 65 ครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับผม 02 03 ครับ 02 03 ครับ เน้น 03 ครับผม นี่คือล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ วันที่ 12 เดือน 8 ปี 65 ครับ ล่างครับให้ 02 03 ครับ เน้น 03 ครับผม เน้น 03 ครับ เน้น 03 ครับ รูด 0 ครับ รูด 0 ตัวเดียวครับ ล่างครับ รูด 0 ตัวเดียวครับผม ครับ กำเบอร์ครับ ชุดกันครับ วันที่ 12 เดือน 8 ปี 65 ครับ ชุดกันบนล่างครับ 2 ตัวครับ มีดังต่อไปนี้ครับ 02 03 13 14 23 24 เน้นครับ 13 03 ครับ เน้น 13 03 ครับ บน วิ่งบนนะครับ รูดบนครับ 1 กับ 2 ครับ ล่างวิ่งรูด 0 ตัวเดียวครับ ล่างวิ่งรูด 0 ตัวเดียวครับ มักกะแคปไว้ครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านได้ครับผม ทุกอย่างเป็นแนวทางครับนั่นนะครับผม
ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วเป็นจังไดครับพี่น้องครับ เป็นตาเข้าครับผม งวดนี้ครับ พยายามแล้วสูตรใหม่มาให้พี่น้องนะครับเนาะ สูตรใหม่ครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม ผมมีหูนะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิออกตัวใดครับ ก็นี่นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ทุกอย่างครับ เป็นแนวทางครับพี่น้อง เฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะ หวยมันก็สิเข้าตัวเก่าแหละพี่น้อง ออกตัวเก่าครับ ออกตัวที่ช่างยศเคยให้ไปแล้ว มันสิมาออกตามหลังนะครับพี่น้องครับ 25 25 ก็เคยให้แล้วครับพี่น้องครับ แต่บ่ออกนะครับเนาะ ออกวันนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง เงินทองมันหายากนะครับ เราจะซื้อตัวใดก็ระวังนะครับผม ซื้อก็ซื้อล่างซื้อบนครับซื้อกลับซื้อหมูครับผมเงินเสียสิได้ครับ ว่ากลับกับวันไหนคือหมดก่อนครับผม ออก ข้างบนนะครับเนาะให้ข้างบนออกข้างล่างครับพี่น้องครับ นี่ให้77ออก76ครับพี่น้องครับ วันนี้จากกันครับพี่น้องครับ คำเตือนนะครับเด้อคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เรามาแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม เบิ่งแล้วชมแล้วครับพี่น้องครับจะอยู่ซื้อเลยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พี่ช่างยศนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม กาแค่นี้ก็แค่นี้นะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านครับโชคดีทุกคนครับมีเงินเต็มกระเป๋าทุกคนครับผม ซื้อตัวใดถือได้ครับเด้อนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ